ก็ในวันนี้สินค้าของเรานะคะ เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นตัวไหนคะพี่โบ
อ่าวันนี้นะคะสินค้าที่เรามาแนะนำนะคะให้กับผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์เนาะก็ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะสองนางอ่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่มีรสชาติที่ลงตัวนะคะแล้วก็เอ่อมีความอร่อยมีเอกลักษณ์
ราคาวันนี้ที่เราบอกว่าจะขออภัยคุณลูกค้าในช่วงไลฟ์และไลฟ์แรกนะคะ ที่ติดขัด ราคาในวันนี้นะคะ ให้ราคาโปรเด็ดๆกันไปเลยนะคะ ก็ ยังไงคะ
หนึ่งขวดห้าสิบบาทค่าส่งยี่สิบห้าบาทนะคะเป็นเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ถ้าสองขวดนะคะจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแล้วก็สามขวดนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะ
อืม ค่ะ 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 แต่ถ้าใครจะสั่งหกขวดนะคะ ก็สองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนี้ไม่มีที่อื่นนะคะ นอกจากในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ราคานี้เท่ากับในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ แถมโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ ค่ะ
เธอจะกินคนเดียวไม่ได้นะ
โอ๊ย นี่กดได้เลย อืม ใครที่สั่งไป ชนแก้วนะคะ ชนแก้ว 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 ไม่ได้เมาอะไรนะคะ หมูกระทะนี่น้ำจิ้มเราอร่อยมาก คิดดู อร่อยขนาดไหน จกซดได้เลย นี่
ไม่กินผักบ้างเหรอ
เราไม่ใช่สายผักค่ะ หนูสายมูนะคะ
เอาเหรอ
<laughs> เอาไปอีกสามขวด อืม คุณถูกไหมแล้วสามขวดจัดไปค่ะ เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงที่เลยนะคะ คุณปุ๋ยบอกว่า ระวังเมา โอ้โห
อ่ะขอเช็คให้ดู
อื
ลูกค้าบอกว่าเบาได้เบานะคะแม่ค้ายิ่งเป็นเบาหวานอยู่
ม เบาหวานไม่เป็นไรค่ะอันนี้โปรตีนไม่มีความหวานน้ำจิ้มเราไม่หวานมากนะคะ อย่างที่บอกรสชาติจัดจ้าน เผ็ดจี๊ดแน่นอนนะคะ ซึ่ง สโลแกนของเราตรงกับสโลแกนของเราเลย อร่อยลงตัวกับทุกเมนูนะคะ อร่อยลงตัวกับทุกเมนูนะคะ